สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะพามาดูต้นคูณนะครับ นี่ครับลักษณะต้นคูณ ที่มีฝักเป็นแบบนี้นะครับยาวๆ นี่คือฝักลูกเขานะครับเนี่ย วันนี้จะนี่นะครับ พามาหา ตาคูณนะครับคตคูณนะครับ หรือว่าแก่นคูณที่เขาเรียกกันนะครับ นี่ได้มานี่อันหนึ่ง แต่อันนี้อยู่ฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ เขาบอกว่าถ้าจะดีจริงต้อง เอาฝั่งทางทิศตะวันออก ของต้นนะครับผม เมื่อวานได้ดังทิศตะวันออกไปอันหนึ่ง คือจะเป็น ของมงคลนะครับ ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ เป็นของต้นคูณครับ เป็น เกี่ยวกับพวกเมตตามหานิยมนะครับค้าขาย ช่วยในด้านเมตตามหานิยมแล้วก็ ค้าขายนะครับ ลักษณะต้น นี่ได้มาหนึ่งเม็ด สองต้นนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ดูแล้วไม่ค่อยเกิด ไม่มีแล้ว หายากอยู่เหมือนกัน นี่ครับ นี่ เป็นลักษณะเขี้ยวเลยนะครับทางภาคอีสานเขาเรียกเขี้ยวคูณ นี่รูปเขี้ยวเลยสวยมากนี่อันนี้เป็นได้ทิศตะวันออกด้วยนะครับนี่ ทีนี้ ส่วนอันนี้ ได้จากทิศตะวันตก แต่เห็นเขาว่าต้องอย่างจะให้ดีก็ต้องเป็นทิศตะวันออกนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องไปผ่านการกระบวน ปลุกเสกอีกทีนะครับ นี่นะครับแก่นคูณเขี้ยวคูณหรือว่าคตคูณนะครับ ต้นคูณนะครับ ได้มาสองชิ้น ชอบตัวนี้มากเลย เป็นรูปเขี้ยวเลย เซวจันทร์ จะต้องไปปลุกเสกกัน ลองหาดูนะครับพี่น้อง เมตตามหานิยม ที่ธรรมชาติสร้างขึ้น ช่วยด้านค้าขายใครที่ค้าขาย ก็ จะทำให้ค้าขายดีขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ